สามคนนี้สนิทกันได้ไง จริงๆไม่ค่อยสนิทกันเลยค่ะ แบบว่า
จริงๆจริงๆเราเราจริงๆเราเป็นแพร่เอ้ยพูดยังไงนะแพร่แพร่เพื่อนของมันไม่น่ารักในวันเนี้ย
สนิทกัน
แต่ว่าเจนนิดน่ารักนะ
เรียนพร้อมกันมากเลย
ชอบอะไรในตัวของกันและกันคะ
ทำไม บอกว่าชอบความศีลเสมอกันค่ะ
นะคะ
ใครไม่รู้เรารู้ ใครไม่ทันเราทันค่ะ
จริง ใครไม่มองตากันเรามองค่ะทุกคน
โอ้โหกว่าจะมา นานมาก
โอ้โหขอร้องใครกว่าจะมาพูดออกมาเดี๋ยวนี้ว่าใคร
ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงกดชวนไปนานแล้วไม่ได้หมายถึงมารอไลฟ์นาน
คนที่กว่าจะมา อันนี้ก็ได้เอาที่เพื่อนสบายใจเลยเราเป็นผู้หญิงกลางคืนค่ะ
เฮ้ย
ก็ฉันรักในเสียงดนตรี
ใช่เหรอฟังดูไม่ค่อยดี นี่สมมติถ้าอย่างนี้ไลฟ์สองคนมันจะดูคำถามได้สองคนป่ะหรือว่าดูได้คนเดียว
เย้
เฮ้ยมันไลฟ์พร้อมกันได้กี่คน
สี่คนเจนิด
โอเคน้ำใสหลุดไปแล้วอะ
เนี่ยรอน้ำใส ใส่น่าจะหาค่าดูมาสักพักแหละ น้ำใสไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วคนที่จะบอกว่าไม่ไปไหน
คือวันนี้แบบว่าจะไลฟ์แบบ คิว แอนด์ เอ เอ้า มาแล้ว
Hi มายู
คิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน เจนิดงงทำอะไรวะ
ไม่มันคำถามไม่ได้อะแม่ทำไงอะ
เฮ้ยแก๊งคนสวยว่ะว่าสั้น
เฮ้ย
ว่าสั้น
ก็ว่าทำไมเขาบอกว่าสวัสดีครูปิ๋มสวัสดีมาอยู่ คิดว่าครูปิ๋มมาจริงๆอันนี้ก็มีสาระหนึ่งเริ่มเรียนเต้นกันตั้งแต่ตอนไหนคะ
ได้ โอ้
น้ำใสไม่เคยเรียนเต้นค่ะ
อ่า
ก็เนี่ยเธอเข้ามาบินเคอะใช่ไหมก็
ก็คือตอนเข้ามาบี
ใช่
เคที่เรียน
ก็เข้าวี เอ็น เค ครั้งแรกก็คือ
ห้าปี
อืม
มายูอะมายูอะ
มิวเรียนเต้นตอนมห้าเมื่อสี่ปีที่แล้ว
จริงเหรอนึกว่าเรียนแบบเร็วกว่านั้นนึกว่าเรียนแต่เด็ก
ไม่ก่อนหน้านี้คือแบบเรียนรู้จากประสบการณ์อะไรอย่างนี้ใช่
อ๋อ
ว่าได้
อะไรอย่างนี้ใช่ชอบแกะท่า Youtube ใดๆอย่างนี้ก็แบบออกเขาเรียกอะไรนะเต้นแบบเต้นที่งานแข่งอะไรเงี้ยบ่อย
สายแข่งทั้งคู่นี่หว่า
ไม่เหมือนฉัน
ๆใช่สายแข่ง
ฉันเลย
ส่วนกระผมเรียนตั้งแต่ห้าขวบครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะบัลเล่เหรอ
เรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่ห้าขวบ
บัล มาแล้ว
เรียนชาตินึงก็ไม่จบบัลเล่ต์อะ เรียนไปเรื่อยไม่จบสักทีเรียนจนแก่ กิจกรรมในช่วงวันหยุดวันสงกรานต์ของทั้งสามคนทำอะไรบ้าง
อ่ะ
นอนค่ะ
ให้เจนนี่ทำอะไร
กักตัว กักตัวไงไม่ได้ทำอะไร ดูหนังจัดของทำความสะอาดเลี้ยงหมา
เพื่อนเพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไรคะ
ของมันออกสัญญาณ เพื่อนนอนค่ะเพราะเพื่อนก็
เนาะ
หนึ่งในบุคคลที่กักตัวเช่นกันเพราะว่าไม่ได้ไปพบเจอพวกเธอมาไงหมายถึงว่าคน
เนาะ
อืม
ที่ไปออกรายการก็ไปพบเจอว่าอยู่หอไงฉันก็จะพบเจอทุกคน
อืม
อืม
ก็เลยต้องแบบเป็นหนึ่งในคนที่ควรจะกักตัวด้วย
ขอให้ร่างกายแข็งแรงปลอดภัยนะเพื่อน
เธอทางไหนล่ะเธอล่ะ
เราเหรอ นั่งปั่น final project จนหลังจะหักอะเอาจริงคือแบบนั่งอยู่ท่าอย่างเงี้ยทั้งวันอะเธอแล้วก็เต้น TikTok ตอนนี้ก็จะกลับมาเป็นดาวต๊อกแตกแล้วนะเพื่อน
เออฉันก็เลิกกันไปเป็นดาวต๊อกแตกแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวจะส่ง challenge กันวนๆกันว่าแบบเฮ้ยตอนนี้มีเพลงอะไรน่าเต้นเต้นแล้วไหมเออต้องเต้นแล้วไหมใช่เต้นตอกแตกแล้วก็ตอนนี้ก็วันนี้ก็แบบว่าเตรียมคอนเทนต์ที่จะ
โอ้
take over Twitter วันสุดท้ายค่ะ
เอา
อย่า
ใช่
ไม่ทันแล้ว
ให้แผ่วนะอย่าให้แผ่วเขาบอกว่าทวิตเตอร์แบบสร้างมาตรฐานนี้
แต่ลำดับดับเปิด
จริงมากตั้งแต่พี่น้ำแล้วแบบโหคุณมิลินคุณเล่นใหญ่มากพี่ออมเจนนิสโอ้โหปวดหัวเลย แล้วแบบเธอเขาเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมก็แบบเฮ้ยอย่าแผ่วนะแผ่วไม่ได้
ฉันไม่ค่อยได้เข้า
สามคนนี้สนิทกันได้ไงจริงๆไม่ค่อยสนิทกันเลยค่ะแบบว่า
จริงๆจริงๆเราเราจริงๆเราเป็นเพลเอ้ยพูดยังไงนะเพลเพลพเนื่อนเราเราเป็นอะไรนะเราเป็น
สนิทกัน อะไรนะ
พเนื่อน พูดไม่ได้พูดไม่เป็นพูดดีเพื่อนพูดดีเพื่อนลองพูดเพื่อนลองพูดเนื่อนพูด
เพื่อเพื่อ
เราเป็นเราเราเป็นพเนื่อน เนื่อน เนื่อนเนื่อน
อันนี้แย่กว่าเพื่อนอีกอะ เพื่อนดูแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วนะอันนี้แย่กว่า
คือน้ำใสไม่สนิทกับมายูได้ไงเออฉันสนิทกับเธอได้ไงวะมายูก็ไม่รู้
อะไรเนี่ย
นั่นดิ
เหมือนกัน
ใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆก็คือรู้ตัวอีกทีคือแบบสนิทกันไปแล้วอะ
สนิทกับเจนนิสเนี่ยรู้แค่เพราะว่าอายุเท่ากันตั้งแต่แรกก็เลยเอ๊ะปะวะแต่ตอนแรกก็ไม่ได้คุยกันเท่าไหร่ดีวะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไม่รู้
อืมอืม จำไม่ได้เหมือนกันมันมันอยู่มานานแล้วเวลาผ่านมานานแล้วลืม
เออมันไปเองอะ
รักของเรามันเก่าไปแล้วไงน้ำใส
จริงทุกคนขำพเนื่อนกูเลยเดี๋ยว มันก็น่ารักเนี่ยพเนื่อน
เครียด
ใครโตสุดในสามคนนี้เออมายูหรือน้ำใสโตกว่ากัน
มายูปะ
น่าจะค่าว่าน้ำใสกับข้าเกิดเดือนเดียวกันเว้ย
ห้ายี่สิบหกอะ
อ่า
เอ้ยน้ำใสน้ำใสแก่กว่าสองสองวัน
ไว้
ค่ายี่สิบแปด
เรียกพี่เรียกพี่สิคะน้อง
เออ เจนนิสคำถามไปต่อนะเจนนิส
พนี่ เกลียดนะจริงๆแล้วอะ
คนสงสัยก่อน
ไม่มีคนบอกว่ามายูปลดล็อก skin ผ้าม่านสีทอง
ทำไมอะคือปิดม่านร้อยครั้งเหรอหรืออะไรปิดม่านร้อย
ส่วนน้ำใสปลดล็อกไฟทอง
ไลฟ์หน้าพม่าร้อยครั้ง
ไปทองไปทองไปร้อยครั้ง
กินชอบมากเลยชอบมีมนี้มากแบบ
ใครเป็นคนคิด
มหาธรรมเนาะ
ฉันไม่เข้าใจมันมาจากไหนอะคือฉันน่ะได้ยินมาจากพี่เป้ไปแล้วฉันก็ไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหนเลย
เออ
ก็น่าจะมีคนคิดในโซเชียลแล้วคนก็เล่นต่อ
พวกเองเคยเห็นมีมไหนเป็นมีมแรกไอ้ปลดล็อก skin สีทองเนี่ย
จำไม่ได้อะมันมาพร้อมๆกันเลย
ของข้าปลด skin หมาสีทอง ในกลุ่มเพื่อน
อ๋อว่าเพื่อนใช่ไหมเออนั่นก็เห็นเหมือนกัน
ใช่แบบเอ๋งอย่างงี้
แต่ข้าชอบนี้ที่สุดกินซุกี้ครบร้อยครั้งปลดล็อกเห็ดเข็มทอง
<laughs>
<laughs> แบบเออได้ก็ได้
เฮ้ยนี่เขาบอกเป็นนี่ปลดล็อก skin ถุงทอง
ไม่น่าเล่นได้แต่ก็เล่นได้เนาะน้ำใสอยู่ดีนะหมาข้าก็เต๋อขึ้นเห็นปะมันโหดอ่ะ
เออฉันก็จะทักเลยทำไมหน้ามาเธอเต๋อขึ้นวะ
น่ามา น่ามาหู
มันมันโหด
ตัดปะ
อยู่ดีๆมันก็โหดเพิ่งหาผมอ่ะ
บางวันผมมันอาจจะแบบนิดนึง
ของมันไม่น่ารักในวันเนี้ย
แต่ว่าเจนนิดน่ารักนะ
เรียกพร้อมกันมากเลย
อยากจะแคป react เมื่อกี้มากแบบคือแบบข้ามองขวาเป็นน้ำใสแล้วก็มองขึ้นเป็นหน้าเจนนี่ก็แบบ
น้ำใส
what
จังหวะได้มาก
มากลับไปที่ คิว แอนด์ เอ ใน Facebook ถึก
อ่ะยังไงสิ
เขาบอกว่าชอบหัวใจกันเวอร์ชันไหนที่สุดคะ
แต่ละคำถาม
เนี่ย
ค้างอีกแล้ว
ค้างแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ชอบหัวใจใกล้กันเวอร์ชันไหนที่สุดคะ
มันมีกี่เวอร์ชันคะจำไม่ได้
เวอร์ล่าสุดค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ตัวนี้
น้ำใสค้างไปแบบหน้าหัวเราะ
น้ำใส
น่ากลัวมาก
โอ้ย เจนนี่กลับมายัง
ซุปเปอร์มีม
เครียดอะเธอทำไมเน็ตมันทำไมเน็ตมันแย่ขนาดนี้มันเป็นมุมอับสัญญาณอะชอบอะไรใน
เห็นด้วย
ทำไม
ตัวของกันและกันคะ
ชอบทุกอย่างที่เป็นเขาเลยค่ะ
ฉันใช่ไหมขอบใจนะมายู
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
บอกว่าชอบความศีลเสมอกันค่ะ
ต้องให้นะคะ
เออต้องให้นะคะ
ใครไม่รู้เรารู้ ใครไม่ทันเราทันค่ะ
จริง ใครไม่มองตากันเรามองค่ะทุกคน อามายูชอบอะไร
มิวชอบความตรงไปตรงมาความจริงใจแล้วก็ความแบบว่า รักตัวเองของทั้งสองคนเลยใช่รักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นตัวเองแล้วก็ชอบเจนีเพราะเป็นคนสวยเก่งฉลาดแล้วก็เต้นเก่งร้องเพลงก็ดีแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าแต่งตัวยังไงก็น่ารักใช่แล้วก็เป็นคนที่ อ่อนในแล้วประมาณ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อข้าวสารใช่ข้าวสารข้าวสาร
เกลียดอะ ฉันเกลียดความโบบานี้มาก
ไม่มันก็เป็นอะไรที่มันกลั่นกรองมาจากใจแค่นั้นแหละมันก็เลยแบบไม่ต้องคิดมันพูดมาได้เลย
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรที่ดูซ่วมอ๋อปอนดูซ่วมแป๊บนึงนะปอยพี่เขาขึ้นไปดูซ่วม
เออ โอ๊ยเตะมันออกได้ไหมเนี่ย อ่ะน้ำใสบ้างเราก็ชอบน้ำใสเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีอืมแล้วก็ ก็
อืม
อืมก็
ต้องไปความจริงใจ
หมดเวลาค่ะ
น้ำใสเป็นคนจิตใจดีแล้วก็รักเพื่อนมากอันนี้จริงๆสิ่งที่เราชอบน้ำใสคือน้ำใสเป็นคนจริงใจน้ำใสเป็นคนที่แบบว่าฉลาดในการพูดด้วยใช่บางทีแบบบางเรื่องที่เขาต้องการจะสื่อให้เราเขาไม่ได้จะพูดตรงๆเพื่อให้มันแบบรู้สึกแบบแย่หรือรู้สึกอะไรเงี้ยแต่เขาก็มีวิธีการพูดที่มันแบบเหมือนเป็นการแบบว่าทำให้เราต้องใช้กระบวนการคิดเอาง่ายคือทำให้เราฉลาดขึ้นเวลาที่ได้คุยกับเขาสองคนอะไรประมาณนี้น้ำใสเป็นคนแบบว่าฉลาดในการพูดใช่แล้วก็รักเพื่อนอันนี้ต้องให้เลยต้องให้จริง
มีคนบอกน้ำใสใจ
ฉันชอบสองคนรวมกันก่อนนะสองคนรวมกันฉันชอบความจริงใจเหมือนกันแบบเป็นสองคนที่เรียวที่สุดเท่าที่ฉันรู้สึกได้ เรียวแบบ
ปฏิวะเนี่ย
เรียวจริงๆไม่มันจริงใจแบบว่าคือมันก็จะมีคือเอาจริงบางคนอยู่ในวงแล้วก็จะมีความแบบเกรงใจเขาแบบเอ้ยเราพูดไปเอ๊ะเราตีเขาไปเขาจะแบบเขาจะโกรธเราไหมนะพูดแบบนี้ไปเขาจะ
เออเออ
เขาจะงอนเราไหมนะแต่นี่คือสองคนนี้คือแบบด้วยความเราจริงใจต่อกันเสมอก็เลยแบบรู้ว่าอ๋อเพื่อนไม่โกรธหรอกที่ทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ก็คือกวนบาทาอยู่ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรประมาณนั้น ก็แบบเออเรียวดีเรียวดีนั่นแหละแต่ฉันชอบทั้งสองคนเพราะทั้งสองคนแบบเป็นคนเก่งทั้งคู่เลยนะนี่ชื่นชมทางไหนวะเนี่ย
อืม
ทั้งสองทั้งสามทางเลยเป็นคนเก่งทั้งคู่สำหรับฉันเป็นคนเก่งทั้งคู่เลยเป็นคนเก่งที่รู้ว่าตัวเองเก่งอ่ะมันจะมีไม่กี่คนนะที่แบบ เป็นคนเก่งที่ไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรอ่ะ เหมือนแบบเหมือนปลาที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งเพราะว่าไปคิดว่าตัวเองปีนต้นไม้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พวกเธอสองคนเป็นคนที่เก่งนะรู้ว่าตัวเองเก่งในด้านอะไรอะไรเงี้ยฉันชื่นชมอ่ะปรบมือรออะไรอยู่
ความเปรียบเทียบอะปรบมือ เนี่ย
มือปรบมือ
เราชอบน้ำใสในการพูดมากๆมีแต่คนพิมพ์เรื่องนี้
เอางั้นเราต้องไปแล้วนะคะผมขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมถามคำถามแล้วก็มาร่วมสนุกตอบคำถามกับเราอะไรนะคะผมก็
ร่วมลุ้นเน็ตน้ำใสด้วยกัน
เออนั่นแหละขอบคุณมากๆเลยนะคะก็หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขขึ้นมาวันไหนทุกคนเบื่อๆก็อาจจะย้อนกลับมาดูเธอจะ save ไลฟ์ปะ
save ดิ save ไม่เคยลบ
เออถ้าวันไหนเบื่อๆก็ย้อนกลับมาดูได้พวกเราก็จะไลฟ์สาระและมีสาระปนๆกันไปแบบนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
รับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจนนี่
นี่
คิดถึงเพื่อนๆนะ
ไม่ไม่
เออคิดถึงเหมือนกันบ๊ายบาย
รีบไลฟ์ก่อนที่เขาจะไม่ให้ไลฟ์ในไอจีไงเราว่าชิงโอกาส
เก็บไว้
เออ
บาย
เดี๋ยว
อันนี้กดปิด
เราจะให้ save ใช่ไหม
เธอต้องเป็นคนกดปิดอ่ะเธอก็ต้องเป็นคน
ได้หนึ่งสองสาม